Have a sing along.
You need to know that I'm a rider. Tonight we gonna.
สวัสดีครับ ผมปูครับ เจอช่อง ClipDED BallDUNG by W88 V7 นะครับ ฝากกดติดตามช่องฝากกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดทุกๆ คลิปนะครับ จะได้แจ้งเตือนทางโทรศัพท์ทันทีนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับ เว็บไซต์ W88 นะฮะ อันนี้ก็จะอยู่บนหน้าอกเสื้อของสโมสรคริสตัลพาเลซนะครับ เป็นหุ้นส่วนของเลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ มองหาเว็บไซต์กีฬาที่ดีที่สุดในเอเชียครับ W88 นะครับ มีโปรโมชั่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกใหม่รับ 260 บาทฟรี สมาชิกที่เคย สมัครไว้แล้วก็สามารถรับเพิ่มจากยอดฝากได้ทุกวัน 10% นะครับ นอกจากนี้ถ้าสนใจโปรโมชั่น ฝากเท่าไหร่ได้เท่านั้นก็ทักมาได้นะครับ ฝาก 1,500 ได้ 3,000 นะครับที่ @boo96 นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ตรงนี้จะมีของฟรีเป็นบิน VIP นะครับ ซึ่งผมจะคัดบอลเต็งและบอล ย่านราคารวมถึงบอลบราซิลนะฮะ แล้วแต่นะครับ ปกติจะมี 2 ตัวนะฮะ 1 คือบอลเต็งมีแน่นอนนะครับ อีกตัวหนึ่งฮะ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ช่วงนี้สัปดาห์ทีมชาติไม่มีบอลย่านราคานะครับ จะเป็นบอลบราซิลซะเป็นส่วนใหญ่ เช่นเดียวกับวันนี้นะครับ วันนี้จะเป็นพระเอกเลย ลีกบราซิลจะลงทำการแข่งขัน 7 ตัว เดี๋ยวคัดให้สมาชิก VIP เหมือนเช่นเดิมนะครับ ตอนนี้ ผมอัดคลิปเนี่ย ตี 5:30 นะครับ ก็ บิน VIP เนี่ย ก็จะมี บอลบราซิลตัวหนึ่งนะฮะซึ่งเตะอยู่ตอนนี้เกมิโอนะฮะ ตอนนี้นำเรดบูลบากันติโนอยู่ 3-0 ยังไม่จบนะครับ ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาแล้วนะเหลือ9นาทีจะจบเกมนะครับ เป็นต่ออยู่ 0.75 นะครับ ก็น่าจะกินได้นะครับ ดูแล้วไม่น่าจะพลิกล็อกนะฮะ ส่วนตัวบอลเต็งเมื่อวานหูขาดไปนะครับ มอนเตเนโกแพ้ไปลูกหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้มาแก้มือกันหน่อยนะครับ สามตัวหน้ากล้องวันนี้2ตัวนะครับ เป็นบอลบราซิล2ตัวนะครับ ลุยกันเลยนะครับ ตัวแรกซานโตส เจอกับ ชาเปโคเอนเซ่นะครับ ซึ่งคู่นี้เตะกันตอน ตี 5:30 นะฮะซานโตสเป็นต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่ง-5นะครับ คือชั่วโมงนี้เนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าชาเปโคเอนเซ่เนี่ย ส่งบอลเนี่ยสู้ใครไม่ได้เลยนะครับ มีปัญหาสุดๆเลยนะครับ ทั้งรุกทั้งรับนะครับ วันนี้คือมาอุดแน่นอน 100% นะครับซานโตสเล่นในบ้านไล่กดแน่นอนนะตั้งแต่นาทีแรกยันนาที 90 ซานโตสเป็นบอลบุกอยู่แล้วด้วย เพียงแต่ซานโตสเนี่ยมีปัญหากับการเจอทีมที่อุดประตูแบบนี้นะครับ เพียงแต่ว่าชาเปโคเอนเซ่โตกลับไม่แม่นตรงนี้พอจะอุ่นใจได้ ผมคิดว่ากัดฟันต่อซานโตสไปดีกว่านะครับ ฟันว่าชนะแน่ๆลุ้นเม็ด2เอานะครับ ว่าจะมาไหมโอกาสไม่มาก็มีนะแต่ว่ายืนฝั่งซานโตสดีกว่าครับชนะค่อนข้างจะชัวร์นะครับคู่นี้คิดว่าไปซานโตสครับที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับหรือถ้าเอา safe safe ก็ราคาลูกหนึ่งนะครับ คู่ต่อมาครับ เป็นเกมระหว่างคูอาบ้านะครับเจอกับอินเตอร์นาซิองนาลตอน ตี 5นะฮะ คูอาบ้าตอนนี้เริ่มแผ่วแล้วนะครับ 3 เกมหลังไม่แพ้ไม่ชนะใครเลย ส่วนอินเตอร์นาซิองนาลเนี่ย มีปัญหาที่ว่านักเตะหลายๆคนเนี่ยเจ็บนะติดโทษแบนเพียบเลยนะครับก็ทำให้ตัวเก่งหายไปเยอะนะครับแต่ว่า อินเตอร์นาซิองนาลเป็นบอลระบบครับคือ เอาดาวรุ่งดันขึ้นมาตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นเนี่ยเล่นไม่ดีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะสุดท้ายระบบของอินเตอร์นาซิองนาลก็ทำให้ ทีมของพวกเขาตอนนี้มีลุ้นไปถึงพื้นที่โคปาลิเบอร์ตาโดเรสด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นแรงจูงใจที่มากพอนะครับคิดว่าเกมนี้คัวบ้าซึ่งไม่ได้มีจุดเด่นอยู่ที่การเล่นในบ้านอยู่แล้วเนี่ยเล่นในบ้านธรรมดามาก อินเตอร์นาซิองนาลจะบุกไปเสมอได้เป็นอย่างน้อยครับกับ rate แค่ใครต่อรองเนี่ยยังน่าเชียร์ไปที่อินเตอร์นาซิองนาลครับไม่เจ้าก็เจี๊ยะนะไม่เสมอก็ชนะสำหรับทีมเยือน นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับไหนๆไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหัวค่ำนี้จะมีไลฟ์ทางเพจบูวัวแดงนะครับอันนี้จะไล่วิเคราะห์ หมดเลย7ตัวนะครับอีกตัวนึงนะครับเป็นจูเวนตูเด้เจอฟูมิเนเซ่ตอน 6:30 นตอนเช้านะครับ จูเวนตูเด้เป็นต่ออยู่บวก10นะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่ทีมเยือนนะครับฟูมิเนเซ่นะครับซื้อเรื่องเดียวเลยเรื่องของโมเมนตัมนะครับฟูมิเนเซ่ที่ชนะทีมแกร่งมาในเกมล่าสุดนะครับผมซื้อว่าตรงนี้แหละจะทำให้เป็นจุดเปลี่ยนของฟูมิเนเซ่ได้นะครับส่วนจูเวนตูเด้ตัวนี้อยู่ในโซนตกชั้นอยู่ก็พยายามจะดิ้นรนหนีตกชั้นแต่สังเกตดูจากราคาเห็นได้ชัดว่าไม่ได้เหนือกว่าแบบน้ำกากากลัวแบบนี้เชียร์ฟูมิเนเซ่ดีกว่านะครับโมเมนตัมมานักเตะเก่งกว่านะครับ ส่วนคู่อื่นเดี๋ยวว่ากันในไลฟ์นะครับวันนี้3คู่หน้ากล้องนะก็จะมี ซานโตสนะครับมี อินเตอร์นาซิองนาลและฟลูมิเนเซ่นี่คือทั้งหมดนะครับยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
Have a sing along. You need to know that I'm a rider. Tonight we gonna set the